หลักหน่วย
เอาเอาพ่อว่าเอาพ่อว่าศูนย์อยู่หลักหน่วยบ่
ศูนย์อยู่หลักหน่วยแปดอยู่หลักหน่วยแต่ว่า
ศูนย์หลักหน่วยแปดหลักหน่วยเอาพ่อคือยังให้ผมคือยังหัน
ให้แปดสาม
ให้แปดสาม
นะก็
กลับโตแม่นบ่
ว่าแล้วก็กลับเอากับอะไร
โอ้กลับโตกลับโตได้พี่น้องกลับโตกลับโต
แต่ว่า แต่ว่า ตะกี้มันบ่ทันได้มาอหย่างมานะ
โอ้ครับ
มันเว้าไปก่อนนะเว้าไปก่อนล่วงหน้าว่าว่าเขานึง
ครับ
เที่ยวมามันก็เข้ากันอยู่ไว้
แปดหลักหน่วยศูนย์หลักหน่วยเนาะพ่อเนาะ
หลักหน่วยศูนย์หลักหน่วยแต่ว่าคันศูนย์เป็นหลักหน่วยนี่แปดมันจะเป็นหยังก็ได้หมดบาด
โอ้ครับครับ เพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สู้คนครับผมมือนี้แอดกขิมาตามแนวทาง ของพ่อย่าบ่ พ่อย่า มอนพ่อย่าพ่อย่า เอฟซีบอกให้มาตามโค้งสุดท้ายเนาะครับทุกท่าน เมื่อนี้กับวันที่สิบแล้วไก่โค้งสุดท้ายจอจันเขามาแล้ว สิมาตามของพ่อย่าเพิ่นว่าเลขเพิ่นปีนี้ยังบ่เคยหลุดเนาะพี่น้องเนาะแต่เพิ่นก็ให้มาแล้วต่องวดว่าเพิ่นขี่เน้นย้ำ เพิ่นก็เน้นให้แล้วเพิ่นก็เน้นย้ำให้แล้ว บนล่างเพิ่นก็ให้วิ่งสามกับศูนย์ให้เน้นที่สามพี่น้อง ส่วนจับคู่เพิ่น เน้นให้เม็ดเดียวหางเดียวคือแปดสาม ตัวกันตัวร่อง เก้าสาม ศูนย์สามสี่ศูนย์ไหมพี่น้อง บนล่างเพิ่นให้ ฟันธงให้หางเดียวเม็ดเดียวแขนแขนก็คือแปดสามเด้อพี่น้อง ตัวกันตัวร่องเพิ่นก็มีสามตัว ส่วนเลขวิ่งเพิ่นก็ให้สามกับศูนย์ นี่เนาะครับเพิ่นให้ต่องวด เอาพี่น้องไปเบิ่ง แนวทางของพ่อย่านำกัน นำหาเนาะนำหาบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่มีโทรศัพท์ ก็เลยโทรติดต่อบ่ได้ก็เลยถามมา เรื่อยๆเนาะครับท่านผู้ชม ถามมาเรื่อยๆถามมานำทางเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่มีโทรศัพท์แอดก็ได้พ้อเพิ่นอยู่กลางทาง โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โดดใส่เลยพ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ ที่มาตามแนวทางตามเลขเด็ดพ่อ คือยังว่าคักแต่แต่ถามมาเพิ่นยังหูมัดแม่ เพิ่นหูมัด เลขคือเก่งคือเดินดีนะพ่อ ตามที่ข้าเจ้าเว้ามานะพุ่นน่ะถามมาแต่พุ่นพ่อบ่มีโทรศัพท์เนาะแม่นบ่ พ่อบ่มี
บ่มี
พ่อบ่มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์
พ่อบ่มีโทรศัพท์
<coughs> โทรศัพท์หลานก็ไปโรงเรียน
อืม
ของหลาน <laughs> ของพ่อของแม่บ่มี
อืม อื ของพ่อของแม่บ่มี
จ้า
มีแต่ของหลานหลานก็ไปโรงเรียนนำติครับ
ไปโรงเรียนมหก
โอ้
ที่จบแล้วล่ะ
โหก็ก็บ่ให้เนาะ อยู่มหกแล้วอยู่นั่น
อืมเขาก็เอาไปเลี้ยงไป
จ้า อยู่ไสนี่
อยู่นี่ครับอยู่อั่น อยู่สว่างนี่ครับ
บ่
อำเภอสว่างนี่ครับ
จ้า
อำเภอติดกันนะ <laughs> อำเภอติดกัน
ดังนี่แหละมันนำจังใดแล้วมัน ไปหนาจังสิจังใด
โอ้ไปนาจักจังใดแม่นอยู่พ่อแม่นอยู่ ไปนาจักจังใดอุ้ยอุ้ยอุ้ย อันตะว่าอัน ที่ผ่านๆมานี่ให้ว่าบ่หลุดจักงวดเนาะพ่อเนาะ
อืม
คือเจ๋งคักแต่ผมก็นี่
บ่หลุด
แต่ว่ามัน
เลขวิ่งเลขหยังก็บ่หลุดแม่นบ่พ่อ
เลขถือดีอยู่คนทั้งเอา
โอ้ถูกดีอยู่แต่คนบ่เอา
หั่นล่ะ
งวดมื้อนึงหั่นแม่นพ่อเพิ่นว่าซื้อศูนย์หาล่างเด้
หั่นล่ะ
ซื้อศูนย์หาล่างบ่ขึ้นบนซื้อเลข คือแน่นอนแต่ซื้อเลขเนี่ย
ซื้อเลขโอ้ยแม่นนั่น
เอาเอาแคนๆเลย แต่ว่าคันถึงนี่ถูกหลายแม่นบ่แม่
คือหลาย
แต่ว่าอันคันพ่อเพิ่นถูกนี่ก็ถูกหลายแม่นบ่
แม่นนี่แล้วก็ได้มาเอ็ดบ้านเอ็ดหยังนี่ล่ะ
โอ้โห
ก็เฮ็ด
เพิ่นถือ
น้ำเหนียวเฮ็ดหัวเฮ็ดมันนี่เฮ็ดมันนี่
แต่เบิ่นนั่นเฮ็ด
โห มีแต่เว้าอยู่นี่มีแต่เงินเลขบ่เดี๋ยวนี้
จ้า
มันเรียกเจ้า
เฮ็ดหัวเฮ็ดกำแพงบ้านนี่
จ้า
ของบ่มีอีหยังไว้เนาะให้
บ่มีหยัง
ฮะ
หน้าก็บ่มี
บ่มีให้นาสาโท
เอาวางได้ก็พ่อ
ให้หน้าสาธุก็บ่มี
ให้หน้าสาโทก็บ่มี
อืม
บ่
ห่วย ปาดเว้าอีหลีบ่แม่
อันดี
มันจะหากินไปจังซี่แหละ
ปาดขนชิงลูกปาดไว้อีหลี มีแต่เงินเลขบ่นี่
จ้า บ่ได้ตั๋ว
โอ้
ได้ตัวให้หยังแหละ อืม
ปาด มีแต่เงินเลขที่เฮ็ดบ้านเฮ็ดกำแพง
แต่เงินเลข เฮ็ดบ้าน
โอ้งวดมื้อหนึงคือขี้จังเนาะพ่อคันขึ้นบนนำเนาะ
โอ้ย
ศูนย์ห้าตรงๆแหมว่า
เพิ่นนั่นเชื่อมันโพด
มันโพด
จ้า
โอ้
แม่นเพิ่นเอาโอ้
มันก็ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์บน
อืมบนนั่นน่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดล่าง
อืม
ถือบ้านนี้ว่าสิมากระต๊อบ
โอ้ขั้นนั้นบ่ขั้นแม่นนั่นขั้นมันถืองวดมื้อหนึงขี้ม้างก็ตอบเฮ็ดใหม่แม่นบ่
จ้า กับพุ่นละหน้าบ้าน
กับหน้าบ้าน
จ้า
โอ้เพราะว่าหน้าบ้านเฮ็ดเทิบไว้อยู่เนาะ
จ้า
โอ้คันถือมื้อหนึงก็สิได้หลายเด้
ให้หลายอยู่
เลขซื้อเลข ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนี่แหม
หั่นล่ะ
บัดซื้อตารางเนาะแม่เนาะ
จ้า คันเพิ่นซื้อบนน่ะโอ๊ยอาญะ
โอ้ อืม โอ้คันซื้อบน <laughs> อาญะติ
เอ้ย
อ่า
บ่คูณจะเทื่อแล้วซื้อเลขบ่คูณ
อันนี้แล้วอัน
โอ้พ่อพ่อพ่อซื้อเลขบ่คูณนักเที่ยบ่
แม่ อันนั้นเพิ่นมั่นใจ
มัน
แม่ก็เว้าให้เพิ่นอยู่
อืม แม่ก็บ่ว่าจังใดบ่อันเอาขึ้นบนแน่แม่บ่ว่าบ่
จ้า
โอ้
เพิ่นมั่นใจโพด
ตัวนี้มันเหมือนกัดบอกก็ยังได้ผูกไว้
เปล่าน้ำไหม
กัดอยู่
บ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังครับ
เป็นหยังหรอกค่ะ จ้าจ้า เอาน้ำ
อืม
มันบ่ กัดหรอกให้กัดแต่มันนั่น ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แม่นอยู่มันบ่เคยเห็น
หมาผูกไว้มันนั่น
เออเออแม่นอยู่หมาผูกไว้
อืมมันให้
ขอเขียนไว้ค่ะ
โอ้พ่อเพิ่นว่าคันมันถือมื้อนี้สิได้หลาย
สะอาดนั่นบ่
เพราะว่าโอ้ยให้พ่อนั่งรถ
เอาพ่อนั่งรถพ่อนั่งรถ
บ่
นั่งนี่ก็ได้ค่ะ
บ่พ่อเพิ่นว่าคันถือมึงคันถือมึงหนึงอันคันศูนย์
นั่งรถค่ะ
คันศูนย์หาล่างเพิ่นสิได้มั่งกระตอบเพชรใหม่เลย
พ่อ
มึงนึงเห็นไหมเพิ่นบ่ซื้อตารางศูนย์หาไหม คันมันขึ้นบนโอ้คันมันนั่นศูนย์หาล่างนี่เพิ่นสิได้เฮ็ดกระตอบใหม่เลยล่ะ ว่ามันเฮ็ดใหม่ก็สู้เฟี้ยงบ่ได้เด้พ่อสู้อันหญ้าบ่ได้เด้
อันนี้นะมันเย็นหญ้าเนี่ย
มันเย็นไหม
มันเย็นดีเนาะ
โอ้ยเย็นน่ะเนาะก็มีแต่ต้นไม้ มีแต่ต้นไม้ อันนี้ ผมเขียนผมเขียนชื่อพ่ออันย่าก็เจ้าบ่รู้จัก
อือฮึ
ก็เจ้าบ่รู้จัก ชื่อหยังพ่อ
ก็ย่านล่ะเนาะก็หันเด
พ่อย่านั่นล่ะ
เออก็พ่อย่าก็ถือ
อืม
บัวเขาเจ้าเราค่อยเนี่ยเอิ้นว่าหญ้าค่อยหญ้า
ก็เจ้าก็เจ้าพ่อเจ้าพ่อย่าพ่อย่าพ่อย่าหยัง นำถามมา อืม
เขาห้องแต่ย่าซื่อๆนะ
เออ จังว่าอันถามมาว่าเงี้ยพ่อย่าใส่กระเจ้าย่าใส่น้อบัดว่า
เขาจักหมดนะมันเว้า
อืม เอาเอาตามนี่เนาะเอาพ่อย่านี่ล่ะ
ซื่อๆ
จ้า
ก็
พ่อมีมีตัวเน้นบ่นี่ มีเปลี่ยนแปลงหยังบ่นี่
อยู่จังว่ามันลดจังได๋ล่ะย่านศูนย์พุ่นมาแฮงกัน
อ๋อคันศูนย์มาแห้ง
อืม
แต่พ่อให้แต่พ่อให้ผมจะต่องวดนี่ให้ได้นี่
อ่า
ศูนย์นี่ละงวดนี้
นี่
ถ้าฝันเมื่อคืนนี้ว่าศูนย์
อืม
อืม
นี่อันพ่อเพิ่นให้ต่องวด พ่อเพิ่นฟัน
ศูนย์ละศูนย์หยังล่ะพ่อ
กับสามกับศูนย์อยู่นี่แต่ว่าหันให้เน้นที่แปดสามนี่
ก็แต่ว่ามันเด่นสามกับศูนย์เลขนะ
ต่อ ครับสามกับศูนย์
สามกับศูนย์แต่ว่านั่น มันโกงกันหลายคนบัดหลายอาจารย์
โอ้หลายอาจารย์
สามแล้วมันจับใส่กันได้
สามศูนย์เด้
เด้เพิ่นจะมานำกันได้พอเพิ่นจับให้อยู่นี่
เออก็นี่แหล้วมันมัน
ศูนย์กับสามกับศูนย์มานำกันได้นี่
เด่นเด่นสามกับศูนย์บาดนี้
ครับ
บาดนี้ตัวนี้มานำหลังบาดนี้
อืมตัวสี่ศูนย์นี่
อันตัวอื่นบอกอยู่ทางสีเยอะ
ครับตัวสี่ศูนย์นี่
สี่ศูนย์ ก็มีเท่านี้แล้ว
อืมอ๋อ
ว่าสิว่าสิเน้นอันนี้ค่ะ
อันแสดงว่าอันอันของพ่อบ่เปลี่ยนแปลงเลยแม่นบ่เพราะว่า
เป็นยังไงแล้ว
เพราะว่าบ่แม่นเลขฝันเลขคำนวณเนาะครับเนาะ
คำนวณแต่ว่า แต่ว่าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งกับสิบนี่จะไปปะซะแล้ว
แม่นอยู่บ่พ่อสุ เอาเขียนใส่
อาจจะเนาะพ่อเนาะ
เอาเขียนใส่อันเขียนตัวหน่อยก็ได้ครับ ตัวกัน
ศูนย์หนึ่งล้นแล้ว
ย่านจะเข้ากันเท่านั้นเลข
ตัวกันเนาะพ่อเนาะ
อ่า
ศูนย์หนึ่ง
ตัวกัน ศูนย์หนึ่งเขียนซะนี่ก็ได้ เพราะว่ามันจังบ่ได้เปลี่ยนแปลงบ่ได้เปลี่ยนแปลงอันนี้
แต่ว่าถ้ามั่นใจก็มั่นใจตัวนั้นแหละ
มันใจตัวเก่าบ่พ่อ
แปดสามตัวเก้านั่นแหละ
ลูกชื่อว่าจังได
อันนี้ครับ
พ่อเพชรพารวยค่ะ
ซื้อของผมเพชรพารวยตัวแม่
จ้า
ก็อยู่ใน
เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะ
นั่นเด้
พ่อเพิ่นมาเพิ่มให้ได้แค่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งนี่ตัวน้อยๆเป็นตัวกันว่าท่านจะป๋าจะถิ่มว่าท่านพ่อเพิ่นว่า ตัวตัวเก่าตัวเดิม
ก็กลับไปเนี่ยมาบ่นั่นเด้
โอ้กลับไปเนี่ย
อย่า
หารเป็นสิบเป็น
อย่า
โอ้คานเป็นสิบโอ้คาน
สิบ
ซื้อ
เป็นสิบ
บ่กลับคืออาจารย์เด้ อาจารย์ซื้อบ่กลับเห็นที่บอก
อืม
กลับแตก
มันบ่มีเงิน
อุ้ยลมนะครับ
เงินบ่หลายนี่แหละมันบ่ได้นั่นอยาก
เงินบ่หลายก็สิบ่ได้
โอ้
ซื้อเอา
กลับนะ
คันถือก็ให้มันได้ มีทุนโลด
อืม
บ่ถือก็คือขาดไปเลย
อืม
อืม
แต่เงินหลายนี่ไว้ หาบเอาเงิน
โอ้อัน ความมั่นใจข้างนอกหมดคนหนึ่งเนาะ
แม่น
มันใจสู้งวด มันนำ อันขึ้น อันเทียบกูแสงไปอย่างนั้นก็ เพิ่นโทรไปเพิ่น
เอาอัน อืม
ให้ไปเขียนให้ เขียนให้เพิ่นไปบอกคนบาดเพิ่นนี่เป็นให้ก็ได้
ไปเขียนให้เขาถือขงวันนะ
เขาก็
โอ้เขียนให้ถือขวด
จ้า
อืม
พ่อนี่แหละเขียนให้ก็เขาสิถือ
ของบ่ถือ
โอ้
อันซุ่มปูอยู่วัดกุแสงเขียนให้แหน่เขียนให้แหน่ก็เขียนให้
ครับอืม
เพิ่นไปตัดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์เพิ่นตัดทิ้งเพิ่นบ่เอา
โอ้ไปตัดหาศูนย์
ออกซ้ำติ
ออกซ้ำ เอาแม่คือว่าอัดฝันว่าจังไดคือว่าศูนย์อยู่ คือว่ามีศูนย์
ศูนย์มีละงวดนี้ก็ดี
โอ้พ่อแม่ว่ามีศูนย์ฝันว่าจังไดแม่คือว่ามีศูนย์
ศูนย์มันก็ มันบ่ไปใช้ศูนย์นั่นสี่ศูนย์หกศูนย์กับศูนย์หนึ่งเท่านั้น
อืม สี่ศูนย์หกศูนย์
อืม
อืม
อ่าหนึ่งศูนย์
ไปไปไปได้ทั้งนั้น
แต่ว่าเขาตามพ่อนี่ล่ะเว้าไปหลายมันสิหลาย
เอาไปหลายกัน
เพราะว่าพ่อเพิ่นก็ให้แล้วสามกับศูนย์เลขวิ่งกันนะ
หลาย จ้า
สามกับศูนย์ แต่ว่าแม่เพิ่นก็ฝันว่าศูนย์มีแท้
มี
แสดงว่าฝันดีตัวนี้ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจออีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นก็เน้นให้ตัวเก่าตัวเดิม ก็มีสาม ก็มีแปดสามเก้าสามศูนย์สาม แล้วก็ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งพ่อเพิ่นว่ากลับตัวเด้อพี่น้องกลับตัวน้ำส่วนเลขวิ่งกับสามกับศูนย์เน้นที่สามเด้อพี่น้องเด้อ
เออกลับโตหั่นล่ะ
สะ พ่อเพิ่นว่ากลับตัวน้ำแน่
ทีลามาหากระไดทุกข์ยาก
ครับ
บ่มีหยังบ่มีให้มีนา
อืมครับ
พ่อแม่ ก็ทุกข์ยาก บ่มีมูลมีมั่งให้
อืม
หาด้วยคำปั้นนักแข้ง
ครับ
ลำแข้งลำขา ลูกก็ตัดยางอยู่พุ่นหนองคายบึงกาฬ
โอ้ไปรับจ้างมาครับ
จ้า
อืม
ดีแต่มีหมอ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้ก็ให้โชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงสุผู้สุคนเนาะ เนาะแม่เนาะงวดวันที่นี่
จ้า
งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกให้โชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงสุผู้สุคน ด้วยไปน้ำกัน
ด้วยสาธุสมพรปากเด้อ
ครับ ให้มันมาโลดอันแปดสามเก้าสามเนาะเนาะแม่เนาะ
จ้า
บินซื้อเรื่องอยู่ในบ้านมัน
เริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเอา
บิน
โอ้พ่อโอ้พ่อจัดแล้วบ่นี่
บินเก่ามันบ่แล้วบินซื้อบางหันอันนี้ซื้อน้ำบ้านมัน
บินซื้อ เอาเพิ่นเอามาให้เบิ่ง
บิน
ขอโอ้ของเก่า
ของเก่าอันซื้อศูนย์อันเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เห็นบ่นี่
โอ้เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ปาด
เออบ้านนี้ศูนย์ห้ามาซื้อตั้งหากบ้านนี่
มานี่ศูนย์หามาซื้อต่างหาก
ศูนย์เจ็ดก็ซื้อตั้งหากอันนี้ซื้อ ซื้ออยู่ในบ้านอันนี้เขามาขายหรือซื้อน้ำเขาไว้
อืม
อันนี้ก็ นี่เลขสามตัวก็ซื้อ
โอ้ยเลขสามตัวสี่ห้าศูนย์
ห้าสี่ศูนย์แต่
อืมห้าสี่ศูนย์
นี่
โอ้เสียดายเนาะป้าดหลาย
ศูนย์ห้า
หลายเนาะ
เฮ็ดไว้บางหันเฮ็ดไว้อันนี้ก็ได้
โอ้งวดใหม่บ่พ่อนี่
งวดนี้แล้วว่าจะไปซื้อ
โอ้งวดนี้ว่าสิไปซื้อเอ้า พ่อเขียนไว้ว่าสิไปซื้อเด้อพี่น้องตัวอยู่ในนี่ล่ะ นี่ล่ะตัวที่พ่อให้นี่ล่ะนี่
สิไปซื้อนี่แหละ
เอา ก็ให้โชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงสุผู้สุคน ให้มาโลดแปดสามเก้าสามเนาะพ่อ เอา ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงสุผู้สุคน
มันจะปาศูนย์
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณหลายๆครับ